สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คิง เวิลด์คลาส ทุกทุกท่านทางหน้าช่องทาง YouTube กันด้วยนะครับ วันนี้เรามาต่อกันที่ อี พี ที่ สาม นะครับ บอลสดสูงแรกหรือว่า Over เอช ที นั่นเองนะครับ อย่างที่ หนึ่ง เลยนะครับ ที่พี่ๆเนี่ยต้องเตรียมไว้ก็คือแอปพลิเคชันนะครับ มีอยู่ สอง แอปด้วยกันนะครับ แอปที่ หนึ่ง ครับ เอ ไอ Score นะครับ แอปที่ สอง ครับ ที เอช Score นะครับสองแอปนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้แจ้งเตือนนะครับว่าคู่ที่เราลงทุนเนี่ยว่ามีประตูเนี่ยเข้ามาไหมนะครับ อย่างที่สองครับเอาไว้ดูสถิตินะครับในการพบกันมาครับห้าเกมหลังเนี่ยมีประตูในครึ่งแรกเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างที่สามนะครับก็คือการดูการเปิดตัวนะกระแสไหลนะครับว่ากระแสคู่นั้นๆเนี่ยที่เราลงทุนเนี่ยกระแสมันขยับให้มีความสำคัญที่สกอร์สูงมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องเตรียมไว้นะครับก็คือแอปพลิเคชัน อย่างที่สองครับความรู้ครับลีกอะไรบ้างนะครับที่เราควรลงทุนในครึ่งแรกนะครับ วันนี้ผมก็ยกตัวอย่างมาให้น้อยๆนะก็คือทางด้านลีกนอร์เวย์ทุกดิวิชั่นนะครับลีกสวีเดนทุกดิวิชั่นนะครับลีกเยอรมันทุกดิวิชั่นนะครับแล้วก็อังกฤษพรีเมียร์ลีกนะครับเดอะแชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทูนะครับแล้วก็ไชน่าซูเปอร์ลีกนะครับแล้วก็จะเป็นด้านลีกออสเตรเลียทุกดิวิชั่นนะครับนี่คือลีกที่น่าลงทุนในครึ่งแรกแล้วก็ยังมีอีกมากมายนะครับที่ผมขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับแล้วก็อย่างที่สามนะครับเว็บไซต์ในการลงทุนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเว็บไซต์ในการลงทุนสูงแรกนะครับสามารถนะครับเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ แอท เค จี เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับที่ผมขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับของเรายังมีเว็บไซต์ในการลงทุนให้นะครับรวมไปถึงนะครับกลุ่มครอบครัวนำแนวทางนะครับเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านฟุตบอลแฮนดิแคปนะครับชุดโครงการนะครับหรือว่าจะเป็นด้านตลาดสดนะครับของเราเนี่ยเตรียมไว้ทุกๆวันนะครับแล้วก็ยังมีพี่ๆในกลุ่มครอบครัวเนี่ยสมาชิกมากกว่านะครับ หนึ่งพัน กว่าท่านเลยทีเดียวนะครับสามารถนะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของพวกเราได้นะครับและนี่ก็คือสถิตินะครับของบอลสดสูงแรกนะที่ผมได้รวบรวมไว้นะครับแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กันยายนนะครับก็มีด้วยกันเนี่ยสามวันด้วยกันนะวันละ สิบเก้า คู่นะครับส่วนมากเนี่ยลีกที่ผมเลือกมาเชียร์ในครึ่งแรกนะครับก็จะเป็นด้านลีกเยอรมันเป็นหลักเลยทีเดียวนะครับก็จะมีด้านพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาผสมบ้างแล้วก็จะมีด้านลีกแชมเปี้ยนชิพเข้ามาด้วยนะครับก็ถือว่าผลประกอบการที่เราผมขึ้นไว้ให้เนี่ยสถิติก็ถือว่าทำเงินแล้วก็ผลประกอบการของเราเนี่ยอยู่ในแดนบวกทุกๆวันนะครับนี่คือสถิติที่ผมเก็บรวบรวมมาให้กับพี่ๆนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปศึกษากันหน่อยดีกว่านะครับว่าสกอร์สูงครึ่งแรกเนี่ยมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปศึกษากันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสกอร์สูงครึ่งแรกกันหน่อยดีกว่านะครับมันเป็นการลงทุนในรูปแบบหนึ่งครับพี่ๆครับที่เป็นการลงทุนเรื่องของสกอร์รวมมีประตูฝั่งไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีฝั่งนี้เท่านั้นนะครับขอแค่สองฝ่ายมีอย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสอง ประตูเข้ามาเราก็สดชื่นกันแล้วนะครับแต่ขั้นตอนในการลงทุนเนี่ยจะแตกต่างออกจากการลงทุนหลักๆเนี่ยอยู่หนึ่งเรื่องครับคือเรื่องของเวลานั่นเองนะครับการลงทุนส่วนใหญ่ครับจะเป็นการลงทุนตลอดการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีครับแต่การลงทุนสกอร์สูงครึ่งแรกนั้นเป็นการลงทุนการแข่งขันเนี่ยครึ่งของเต็มเวลาโดยใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นครับโจทย์ปกติครับโต๊ะเนี่ยจะเปิดราคานะครับสกอร์สูงครึ่งแรกเนี่ยมาเต็มที่เลยครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับขั้นต่ำๆก็คือหนึ่งช่วงตัวครับแต่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปณตอนนั้นครับ รอรอบอลสดครับเตะไปเรื่อยๆครับเวลานับถอยหลังไปเรื่อยๆครับกำแพงก็ร่วงลงมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับจากตอนแรกเปิดมาเนี่ย หนึ่งจุดห้า ต้องการ สอง ประตูนะครับเรารอไปเรื่อยๆครับถึง สิบห้า นาทีครับ กำแพงมันเปิดมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยเราค่อยใส่ราคานั้นครับนะบอกเลยว่ามีแค่หนึ่งประตูเราเฮเบาๆครับมี สอง ประตูเข้ามาเนี่ยบอกเลยว่าเฮดังๆได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงทุนในครึ่งแรกกันหน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลงทุนในสกอร์สูงครึ่งแรกกันหน่อยดีกว่านะครับจุดเริ่มต้นนะครับของการชนะเดิมพันครับมาจากการที่เรามีความเสี่ยงต่ำนะครับเมื่อเรามีความเสี่ยงต่ำแล้วนะครับก็โอกาสในการชนะของเราเนี่ยก็สูงขึ้นตามลำดับนะครับดังนั้นเลยนะครับจึงต้องวางระบบและแบบแผนนะครับในการลงทุนให้รอบคอบนะคนนะครับโดยมีเป้าหมายให้ชัดเจนเลยครับคือมุ่งเน้นนะครับในการลดความเสี่ยงต่ำนั่นเองนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับให้ใส่สกอร์สูงครึ่งแรกที่ราคาหนึ่งลูกลงมานะครับเลือกอัตราการจ่ายน้ำเนี่ยตามที่พี่ๆเนี่ยพอใจได้เลยนะครับห้ามใส่ราคานะครับที่แพงกว่าหนึ่งลูกเด็ดขาดนะครับเพราะจะทำให้โอกาสในการชนะเดิมพันเนี่ยมีความเสี่ยงสูงนะครับแล้วก็ลุ้นเหนื่อยมากๆนะครับอย่างที่สองนะครับหากต้องการไล่บินนะครับให้ไล่บินที่ราคาหนึ่งลูก ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ครึ่งลูกนะครับตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับการบริหารทุนและแต่แนะนำให้ใส่เพียงแค่สองบินจะดีที่สุดนะครับและในบินแรกเนี่ยต้องใส่ที่ราคาหนึ่งลูกครับเพื่อป้องกันนะครับโอกาสที่บอลยิงไวทุกคนนะครับส่วนบินถัดไปเนี่ยบินรอกินนะให้ใส่ตามใจชอบได้เลยนะครับอย่างที่สามนะครับหากมีประตูเกิดขึ้นครับห้ามย้ำเด็ดขาดนะครับห้ามเดิมพันซ้ำนะครับบอลอาจจะเล่นประคองเกมนะครับทำให้มีความเสี่ยงต่ำเนี่ยหลายเท่าตัวนะครับมีความเสี่ยงมากกว่าบอลที่ศูนย์ศูนย์เยอะมากนะครับต้องพอใจในราคาที่ใส่ได้นะครับลุ้นชนะเดิมพันจากบินที่เราใส่ได้เท่านั้นนะครับกรณีบอลยิงเร็วเนี่ยนะครับยังไม่ต้องวางเดิมพันนะครับให้ปล่อยผ่านทันทีหาคู่ใหม่คัดบอลใหม่รอวันใหม่เป็นต้นนะครับเพื่อหยุดยั้งความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะทุกคนนะครับประมาณนี้ ก็มาดูเทคนิคของผมแล้วกันนะครับว่าผมเนี่ยเลือกฟุตบอลแต่ละคู่เนี่ยมาลงทุนในครึ่งแรกเนี่ยผมเลือกแบบไหนนะครับก็อันดับที่หนึ่งเลยนะครับให้เลือกที่ลีกนะครับลีกอะไรบ้างนะครับที่น่าลงทุนผมก็ได้บอกไปแล้วนะเมื่อต้นคลิปวิดีโอนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับอย่างที่สองครับผมจะดูที่กำแพงสูงเต็มเวลาที่เปิดราคาเต็มเวลามาอยู่ที่ สองจุดห้า สาม ขึ้นไปหรือว่า สองจุดเจ็ดห้า ขึ้นไปนะครับแล้วก็อย่างที่สามนะครับผมจะดูที่พูเสมอเป็นหลักนะครับถ้าพูเสมอจ่ายแพงนะครับแสดงว่าโอกาสจบเสมอเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับการที่ไม่จบเสมอก็คือมีประตูนั่นเองนะครับอย่างที่สามแล้วก็อย่างที่สี่นะครับรอเวลานะครับพอบอลเริ่มเตะปุ๊บผมจะรอเวลานะครับประมาณกลางเกมผมค่อยใส่นะครับที่ราคาหนึ่งช่วงตัวหรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับไล่ไม้ได้เลยนะครับประมาณนี้ครับสี่เทคนิคนะครับที่ผมยกตัวอย่างมาให้วันนี้แบบคร่าวๆนะครับและอย่าลืมนะครับปฏิบัติตามกฎนี้อย่างเคร่งครัดอีกด้วยนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวนะครับลาพี่ๆนะครับทางหน้าช่องทาง YouTube ไปก่อนแล้วกันนะครับและอย่าลืมนะครับใครนะครับที่กำลังมองหานะครับแนวทางดีๆแบบนี้นะครับสามารถนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราได้นะครับไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แอท เค จี นะครับเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับสามารถนะครับทักมาขอ หนังสือเล่มนี้ได้เลยนะครับให้กันฟรีๆนะครับทักมาขอกันได้เลยนะแล้วก็ยังมีตารางพูลนะครับ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ให้กับพี่ๆไปคัดบอลกันอีกด้วยนะครับรวมไปถึงยังมีกลุ่มครอบครัวรองรับพี่ๆกันอีกด้วยนะครับนะเข้ามากันได้นะครับพี่ๆครับแล้วก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับวิธีการจิ้มเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ